โอ้ยแถวหน้าแถวหน้า
แถวสามเลยอะ
แถวหน้าจริง
ไม่เกี่ยวหรอกว่าคุณอยู่แถวไหน ผมอยู่แถวรังสิต
เกี่ยวสิเครป เกี่ยวอยู่แล้วว่าอยู่แถวไหน
แค่วิ่งไปข้างหน้าก็แค่วิ่งไปข้างหน้า แค่วิ่งไปข้างหน้าเท่านั้น โอ้ยโอ้โหต่อยผมทำไมอะ หลบหลบก่อน
โอ้ย
ตานี้จะรีบกันนะ
อืม ดูดูวิ่งเร็วกันดีนะแต่ละคน
สวัสดีครับ
เออดูไปกันเร็วจัง
เรียบร้อย
โอ้ easy ไว้รอบนี้ น่าจะได้ที่สองที่สาม
ได้โยได้โย
อุ้ย โดนลูกเทนนิส น่านี่ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าที่ไอ้
เอ้ยโอ้ยเอาอย่าอัดกันดิ
เทมเทม
<laughs> เข้ายัง
อะไรเยอะ
เข้าแล้ว
อุ้ยเอาโดนโดนบอล โอเค อ่าคุณมินโฮมาแล้วนะฮะสวัสดีผู้ชมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ฮะ
Ghost of Tsushima จบแล้วนะฮะใครยังไม่ดูไปดูด้วยนะฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เล่นอะไรต่อเนี่ยจะลาก Fall Guys ไปเรื่อยๆนะ
<laughs> ยาวครับ
ไปนั่งเล่นเนื้อเรื่องของเกม Fall Guys ก็ได้นะ
<laughs> ไม่มี
อ๋อเหรอ
Fall Guys มีเนื้อเรื่องด้วยเหรอ
เดี๋ยวก็มี
มีแต่เรื่องอ่ะไม่มีเนื้อเลยอ่ะเกมเนี้ย <laughs>
เฮ้ยนี่ไงพี่เอ็มมัน stream เกมแล้ว Dead by Daylight
เอาแล้ว เอาทำไมเลือกด่านนานจังอะ
ไม่ไม่เอา
โลเฮา
โอ้
ไม่เล่น Dead by นะครับผม
เอ้ยไม่เคยเล่นอันนี้ไม่เคยเล่นจริง
ทรงตัวครับทรงตัว
เล่น Fall Guys อะดูได้ดูได้
เทคนิคก็คืออย่าสลับบ่อยๆไม่ใช่อย่าสลับบ่อยๆสลับแค่ที่สองที่พอ
โหอันนี้ก็ไม่ง่ายนะบอกเลยคุณผู้ชม
ไม่ง่ายอยู่อ่ะไม่เคยเล่นไงประเด็น
คัดคนออกสิบเจ็ดคนนะฮะ
ก็สลับไปสลับมา มันจะเป็นความสุขทุกคนนะ
อย่าชนกันเฮ้ย
อ๋อแค่หมุนไปทางทางขวาทางซ้ายเท่านั้นเองเฮ้ยเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังนะระวังพื้นนะ
อันนี้คือตายเลยเหรอ
ใช่ไปแล้วไปเลย
ตายดิ อีลิมเลยอะ
ไปแล้วสินะ
ขอโทษผู้ชมด้วยนะครับตอนนี้ผมเล่นน้อยคอยนานอีกแล้ว
<laughs>
ด่านไม่เคยเล่นน่ะ
Watch and learn นะครับ Watch and learn ดูว่าโปรเขา ทำกันยังไงนะ
Watch and learn.
อ่ะดูหน่อยโปรเขาทำยังไง
ดูหนึ่งห้าสองห้านะดูหนึ่งห้าสองห้าไว้
เพื่อนอยู่ไหนวะ หนึ่งห้าสองห้า หนึ่งห้าสองห้าใส่ชุดอะไรวะ
หนึ่งห้าสองห้าใส่ชุดนกไหมเหรอ
นกพิราบครับ
ขาดอีกห้าคน รีบๆหล่นไปซะ ไอ้พวกเวล
หนึ่งห้าสองห้าไม่ใช่ชุดนกนี่หว่า
ชุดอะไร
นก
ชุดเทาเลยไม่มีหัวนก
นก
บั๊กนี่หว่าถ้างั้นอ่ะ
หนึ่งห้าอะไร เอาดีๆ พูดดีๆ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ยเกือบตก
Holy shit
ลาก่อนหนึ่งห้าสองห้า
ยัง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 อยู่
เฮ้ย โอ้โหมันเด้งมาที่นี่ได้อ่ะ
จบ ขอโทษคนที่เชียร์อยู่ด้วยนะฮะ
โอ้โหเหลือคนเดียวนะหนึ่งห้าสองห้าเพราะฉะนั้นเราก็จะออกนะครับ
เล่น ใช่ไหมด่านนี้เขาเล่นกันแบบนี้นะฮะประมาณนี้
โอ้โหทำไมตกกันน้อยจังอ่ะหนึ่งในนั้นคือกูนี่แหละ
ยี่สิบสี่น่าจะเจอแบ่งทีม
ยี่สิบสี่แบ่งทีมได้จริง แบ่งทีมรอบหนึ่งแล้วก็ไป final
อ่า
Tip Toe ไง <laughs> อันนี้เรากันบ้าน
โอ้
ทิปโต
ของจริง
<laughs>
นี่เขาเรียกว่าหน่วยกล้าตายสัส
รอคนเปิดเท่านั้นแหละจริงๆ <laughs>
เออ มันชอบดันกันลงมาไหนหาดิหนึ่งห้าสองห้าเจอแล้ว โอเคไปนกพิราบน้อย อ่ะ รอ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 กันบ้านนะครับผม ไม่รีบ ไม่รีบนี่กดแลบลิ้นด้วยเป็นไง
ห้าสองห้า ไม่ไม่รีบไม่รีบ <laughs>
เฮ้ย ต้องต้องตามได้แล้วต้องตามแล้ว
ไม่รีบก็อาจจะมี
ต้องตามแล้ว
เออมันไม่ไปอ่ะ
กลัวหล่นเหรอวะ
ใจเย็น
คือเอ้ย ข้างหน้าไง
เอาเอาเอามีคนแกล้งนะฮะ
เฮ้ย ได้นะน่ะ โดดพุ่งไปได้ป่าวะ สามารถกระโดดข้ามบล็อกหนึ่งได้ป่าวะ
ได้ แม่นพอ
เราแค่สิบสี่เท่าไหร่สิบเอ็ด
อุ้ย เกือบแล้วน่ะ
อ้าวไม่ผ่านไม่ผ่าน
ผ่านไหมเหรอ
Qualify
<laughs> ผ่านเหรอ
Qualify อยู่
นี่ไง นกพิราบเหลือตัวเดียวนั่นน่ะ
หลายตัว
มีตัวขาวอยู่ตัวเดียว
โอ้
<laughs> อันนี้เล่นยาก
โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคเจ็ดเจ็ดโอ้ได้สีเหลืองด้วยจากสถิติแล้ว
อ่าอ่า
ในฝั่งเราไม่มีกองหน้าเลยว่ะ
หนึ่งห้าสองห้าสีเหลือง
<laughs>
อันนี้เรามาเชียร์หนึ่งห้าสองห้านะครับ เพื่อนเราจะต้องเป็นแชมป์เอาเรียบร้อยได้หนึ่งลูกครับผมสีเหลืองนำแล้ว
เออ
อย่างไรอย่างไรเอ้าโหกระโดด
เอาโดดไม่โดน เรียบร้อย
เฮ้ยเข้าประตูตัวเองนะ
เข้าจริงบล็อกแล้วบล็อกเออฉีกฉีกทิ้งไปก่อน
<laughs> เข้าประตูตัวเองนะ แค่จริงๆแค่ได้หนึ่งลูกก็ถือว่าอุ่นใจแล้วอะด่านเนี้ย
ประคองไว้ประคองไว้ เออ เฮ้ยเฮ้ยลูกนั้นได้นะโล่งแล้วเอาโถไม่ทันแล้วมีคนมาโอ้โหยินนกฟ้าแม่งมาเต็ม
มาครับ เออมงไปเลย โอ้โห <laughs> เอาฟ้าโอ้โหโอ้โหฟ้าโคตรโหด
เรียบร้อย
เอาละ
เรียบร้อยเรียบร้อย เจอตัวนกเงือกมงเข้าไปลูกหนึ่ง เออโอเค
เฮ้ยฉีกได้นะผมยังไง
ลูกใหม่เอ้ยลูกโอ้สบายสบาย
เฮ้ย
ลูกเอ้า
โอ้โหมันมาเอ้ยมันจับไว้
ไอ้เหี้ยมันบล็อกเลยอะมันบล็อกเลยอะ
เอา เอาเข้า
เฮ้ยเข้าประตูตัวเองนะยังไง
อุ้ย มันเซฟ มันเซฟ เซฟอะขวายังไงขวา
อ้าวลื่นลื่น
เกมนี้ไม่ง่ายครับ สูสี โอ้โหมีคนกระโดดเรียบร้อยได้ไหมน่ะ
เรียบร้อยเข้าข้างหลัง
โอ้โห
โอเคเหลือง อย่างน้อยเพื่อน เป็นแชมป์ก็โอเคอยู่
โอ้ย เหี้ยละเหี้ยละ
อืม
เข้าอะน่ะ
เอาเรียบร้อยเลยเรียบร้อยสองเท่านะครับตอนนี้โอ้โหไม่ง่ายครับไม่ง่ายเกมนี้ เอาเรียบร้อยตรงนั้นได้ได้ครับผมได้ครับผม
เอ้ยลูกนั้นหล่นจริงเออเข้าไปดิ
ได้ ได้เอ้ยไม่ได้มีคนมีคนดันออกมาเอ้า
เฮ้ยนี่ไงมีคนมีคนแลกครับผมแลกด้วยชีวิตนะฮะ
โอ้สวย โอ้ เอ็ม วี พี เลยอะ
สิบวิสุดเอ้าปะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแหลก
เอ็ม วีพีเลยอะ
โท
เอ็ ม วี พี เลยอะไอหัวไอหัวหมวกกันน็อกเมื่อกี้เนี่ย
แหลก
นี่หัวหมวกกันน็อกเอาอีกแล้ว นี่มันเปลี่ยนหมวกกันน็อกมาเพื่อหม่งบอลเลยนี่หว่าโอเคเรียบร้อยฮะ
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้โห และเกมบอล
ไม่เหรอวะ
เจ็ดคนสุดท้ายของเดอะสตาร์นะครับผม
เหลือเจ็ดคน
นะ
โอ้โหด่านนี้ด่านยอดฮิต
อยู่แถวหน้าแล้วนะครับอยู่แถวหน้า
มาเรามาดูส่งเพื่อนไปเป็นแชมป์ ไหนหนึ่งห้าสองห้าอยู่ไหนวะ โอเค ไปพีเจียน้
ไปแล ว
พีเจียนนำแล้วตื่อดือดือดึงตึง
บอลตกมาหนึ่งลูก
ตึง
บอลตกมาสองลูก หลบหนึ่งลูก
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้สวย
อุ้ย
โอ้ย มีพลาดนิดหน่อย
ไอ้โคตรพินบอลอะ
แต่ก็ยังนำอยู่ แต่ก็ยังนำอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้โหแต่ก็ยังโอ้ยเป๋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 โอ้ยเป๋
เรียบร้อยโหหลบไม่พ้นแต่ยังไงครับยังนำอยู่ยังหัวทิ่มอยู่โอ้ หัวจะเอา
เป๋นิดหน่อยแต่ได้อยู่
เออเออนำอยู่ครับผมนำอยู่มีโอกาสเฮ้ยยังไงนกพิราบดำ
เอ้ยเป๋นิดหน่อยแต่ได้อยู่ เออไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นแสง
ดึงมันไว้ดึงมันไว้ดึงมันดึงมันไว้
ไอ้ไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ถึงมันไม่ถึงอย่าไปโดดอย่าไปได้มาเฮ้ย
ใคร แต่โจ
เอ้า <laughs> ทำแล้วบอกนั่นนำนะ <laughs> ก็นำไงผมไม่ได้ว่าอะไรเลยเนี่ยนำมะเนี่ยฮะ ก็นำอ่ะ นึกว่าจะได้อ่ะเมื่อกี้